จะบอกว่าเป็นมิติใหม่แห่งเกมผีเลยก็ว่าได้ค่ะ จากเกมผีหลอนๆทั่วไปเนี่ยมันยังไม่น่ากลัวพอ คราวนี้เขาเนี่ยจะให้เราไปเปิดไมค์คุยกับผีกันเองเลย อิงเนี่ยก็ไปเจอเกมนี้มาค่ะกับเกม Supernormal ถ้าหากว่าเราเนี่ยดูตัวอย่างเกมแล้วก็ดูน่ากลัวนะ เริ่มฉากมาน้องผีก็นั่งก้มจกกองเลือดกันมัน พร้อมเสียงหวีดสยองที่ทำเอาเราตกใจ แถมน้องยังหันมาควงสว่านตุ้งแช่ให้น่ากลัวกันอีก ใครที่ใจแข็งเนี่ยก็ต้องไปเป็นนักสืบในเกมนี้กันดูและหาคำตอบกันเองค่ะ ในเมื่อการเดินสำรวจเนี่ยมันยังหลอนธรรมดาไป ทางผู้พัฒนาเกมนี้เขาก็ดันเสิร์ฟหนัก ให้เหล่าเกมเมอร์เปิดไมค์ไปลองคุยกับน้องผีเองเลยแล้วกัน ส่วนเรื่องราวภายในเกมนี้ขอเล่าคร่าวๆเลยนะคะว่าเราจะได้เดินทางไปยังอพาร์ตเมนต์สุดมืดที่แฝงไปด้วยความลับ พร้อมมารับบทเป็นนักสืบไวแอดที่ได้รับมอบหมายให้มาไขปริศนาการหายตัวไปของลูกสาวมาซาโตะซาคาโมโตะพร้อมค้นหาความจริงถึงความน่ากลัวที่เกิดขึ้น และเกมนี้เราจะมาสร้างเรื่องราวความหลอนผ่านการหาข้อมูลเบาะแสของเราที่นำไปสู่ฉากจบที่แตกต่างกันส่วนการรวบรวมเบาะแสเนี่ยก็ต้องใช้ความกล้าในการฟังเสียงจดจำและสื่อสารกับน้องผี หรือจะเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติที่เป็นสิ่งสำคัญนำไปดำเนินเรื่องต่อกันได้ หากว่าเจออะไรแปลกๆภายในเกมนี้ก็ต้องนิ่งกันไว้ก่อนพ่อสอนไว้นะคะ และถ้าเกิดว่าเราเปิดตัวอลังการ น้องผีในชุดชั้นในจะพุ่งมาทำให้เราใจเต้น และจังหวะนี้นั่นเองเนี่ยหลายคนอาจอยากจะโกยมากกันเลยนะคะ แต่ว่าข้อมูลภายในเกมนี้ได้ระบุอย่างชัดเจนว่าให้เราเนี่ยอยู่นิ่งๆกันไว้ ถ้าเกิดว่ายิ่งกระโตกกระตากกันอาจจะทำให้เราตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายกันได้ และที่สำคัญภายในเกมนี้จะมีการสุ่มเหตุการณ์ที่คาดเดาได้ยาก มาให้เราได้ตื่นเต้นกันอีกด้วย ดูแล้วน่ากลัวจริงเลยนะคะเกมนี้อิงเนี่ยขวัญอ่อนมากยังดูกี่ทีก็ตกใจ แต่ถ้าเกิดว่าใครจิตแข็งชอบเกมแนวจิตวิทยากล้าเผชิญหน้ากับเกมผี แบบนี้ก็ต้องมาลองดูกันนะ เห็นว่าเกมนี้นะคะมีการวางขายให้เล่นกันแล้วในราคา 179 บาท มีให้ซื้อกันบน PC ใน Steam ส่วนเกมจริงจะออกมาหลอนหรือว่าตึงโป๊ะยังไงเนี่ยสายเกมผีก็ต้องไปลองกันดูได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าสนใจกันนะ ถ้าหากว่าใครชอบในคลิปนี้ที่อิงมาแนะนำเกมก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้อิงกันด้วยนะคะ ในคลิปหน้าเนี่ยจะมีเกมสนุกอะไรมาแนะนำกันอีกก็ต้องมาติดตามชมกัน แล้วเจอกันใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ